ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดอนพุด จังหวัดสระบุรี ตั้งอยู่หมู่ 7 ตำบลไผ่หลิว อำเภอดอนพุด จังหวัดสระบุรี การเดินทาง เดินทางจากถนนสายหลักโพพยาท่าเรือ เข้ามาทางที่ว่าการอำเภอดอนพุด เลี้ยวขวาไปเส้นดอนพุดไผ่หลิวตามป้ายบอกทาง ประมาณ 6 กิโลเมตร ก็จะถึงสถานที่ตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดอนพุด จังหวัดสระบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางประจวบแป้นทอง อายุ 59 เป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรอำเภอดอนพุด จังหวัดสระบุรี หรือสพก.วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำกิจกรรมในศูนย์สพก.ไปดูกันเลยไหมคะ ในกิจกรรมศูนย์เราก็จะแบ่งเป็น 5 ฐานเรียนรู้ ฐานที่ 1 ก็คือการเก็บตัวอย่างของดิน และตรวจวิเคราะห์ดิน มีการเก็บตัวอย่างดิน และตรวจวิเคราะห์ดินเพื่อหาค่าความเป็นกรดเป็นด่าง โดยเราจะมีศูนย์เครือข่าย สดปช. ศูนย์จัดการดินและปุ๋ย ชุมชนตำบลบ้านหลวงมาช่วยในการตรวจวิเคราะห์ดินให้ หรือส่งตัวอย่างดินไปให้กับพัฒนาที่ดิน ฐานที่ 2 การผลิตและการใช้สารชีวภัณฑ์กำจัดศัตรูพืช ศูนย์สพก.เราสอนเกษตรกรผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาและบิวเวอเรีย เพื่อให้เกษตรกรได้ผลิตและใช้สารชีวภัณฑ์อย่างถูกวิธี เพื่อลดการใช้สารเคมีกำจัดโรคแมลงและศัตรูพืช อีกทั้งประหยัดปลอดภัยต่อสุขภาพ และลดต้นทุนการผลิต แต่ไม่สามารถทำไตรโคเดอร์มาได้ในศูนย์ เพราะว่าศูนย์เพาะเห็ด 3ก็คือการปลูกพืชใช้น้ำน้อย ในกิจกรรมที่ศูนย์ของเราก็จะมีการปลูกเพาะเห็ด ปลูกผัก ที่ใช้น้ำน้อยก็คือมีพริก มะเขือ แตงกวา แกวง มะระ มะละกอ ถั่วฝักยาว แตงไทย ซึ่งในศูนย์ของเรามีคูน้ำรอบศูนย์ เราก็เลยผลิตหมุนเวียนได้แบบนี้ทั้งปี โดยที่ใช้น้ำไม่เยอะ ฐานเรียนรู้ที่ 4 คือการผลิตปุ๋ยหมักและฮอร์โมนทางการเกษตร ศูนย์เราเป็นการส่งเสริม ให้เกษตรกรที่สนใจสามารถเรียนรู้การผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำกลับไปผลิตใช้เองได้
ถังนั้นน่ะเป็นมะม่วงสุกก็มะกอ แล้วอันเนี้ยคือหัวปลาไส้ปลาล้วนๆเลย แล้วอันเนี้ยคือพวกไอ้นั้น สะเดาพวกยาสูบ คืออันเนี้ย
อ๋อ
ป้องกันแมลง พวกอันเนี้ยแล้วอันนั้นน่ะ คือไปฉีดผักฉีดมะเขือถั่วฝักยาวดกมากดีจังเลยล่ะ
ฐานเรียนรู้ที่ 5 คือฐานเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรามีการทำ เกษตรแบบผสมผสาน การเพาะเห็ดปลูกผักสวนครัวเลี้ยงปลา เพื่อเป็นแหล่งอาหาร ในการลดรายจ่ายในครัวเรือนเหลือกิน ยังไปนำไปขายได้ มีการร่วมกับศูนย์เครือข่ายเพื่อเข้ามาถ่ายทอดความรู้ ให้กับเกษตรกรในอำเภอดอนพุดเช่น ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชนเป็นต้น
เคยเจอไอ้หนอนไอ้พวกนี้แต่ที่อันนั้นนะที่หวานบะที่ทำมาก่อนนะมันมีนะ
มีใช่ไหม
แต่ว่ามันจะเป็นช่วงหรือเปล่า
เพลี้ยอ่อนไม่เจอเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยยังไม่เจอเนี่ยเราก็จะพยายามมองยังเลยนะ
เพลี้ยน้ำมันก็ไม่เจอเลยเนาะ เออสวยมากเลยงาม แต่ถ้าติดผลแล้วโห ยาวเบื้อย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูเนี่ย มันดกมันดอกติด เนี่ย เราจะมาดูอย่างเงี้ย เนี่ยข้าวเนี่ยข้าวของปทุม ซึ่งเราจะปลูกเอาไว้ สีกินเอง เราไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยา เราใช้น้ำหมักที่หมักไว้มาฉีดยามาฉีดเนี่ย มันก็งามดีนะ เริ่มออกรวงแล้ว เราไปดู ทางศพก.ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามาศึกษาดูงาน ในส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ